เสียงนี่ เสียงนิ่มจัดนะเพื่อนๆ มา เดี๋ยวพามาดูการขึ้นมันต่อวันที่สองนะครับผม โอ้ แรงแรงจังวะ <laughs> อ่า ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอ็มคนละฝัน แล้วก็สวัสดีทักทายไปทางเพจ Facebook เอ็มคนละฝันทุกคนด้วยนะครับ มาครับเพื่อน โอ้นิ่มนะครับผมคันนี้นี่ โอ้เดินหอบไปเลย ไหนพี่รุ่นไปทางไหนนี่ ทางนี้บ่ มาเดี๋ยวเราจะมาดูคันนี้นะครับผม รถใหม่ป้ายแดง มาครับเพื่อนเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาเป็นโชเฟอร์คันนี้นะครับผม เรียกว่าพี่ปิ๊
เอาไปจอดรออยู่ลานเลยก่อนก็ได้นะ
บ่เดี๋ยวเอาไปตัดอยู่นู่นเลยใช่ไหมเก็บใส่เก็บใส่ก็ไปตัดอยู่นู่นแหละ
ไม่ใช่
โอ้ เอ็ม เอส ร้อยห้า เอส ห้า ตัวนี้ยังเป็นระบบเดิมอยู่นะครับผม โอ้นิ่ม ของผมเราไม่นิ่มเท่านี้เนาะนี่ เสร็จยังพี่จินเสร็จยัง เสร็จแล้วเนาะ เอาเจ็ดนิ้วเจ็ดเจ็ดเลย โอ้ จะได้จะได้ ฮะ เฮ้ย อ๋อ กระพัดได้เลยฮะดูชาเมนมันเอง โอเคนะครับผมนิ่มจัดนะครับ นี่นะครับไปทำมาก่อนนะครับน้องๆทำตามเยอะเลยทีนี้นี่ ใช่ไหม <laughs> นี่นะผมไปทำมาก่อนเขาเลยนะครับ
แรก
เป็นแรก กลึงล้อช่วยแรงนะครับผม ดูรถพ่อน้องจรวดนะผมคลิปออกนะอะไรพี่พี่ ตกใจหมด พี่ของเรานะผม อ๋อ คลิปกับรอยเก่านะครับ นักอเมนบออเมน ไป ไหนสี่กองสี่กองห้ากองในใส่คันนี้บ่ นี่สี่กองห้ากองใส่คันนี้บ่
บองแอมมันเลยดิไอ้เล่นตะบัลรถบอง ใจโยกับบังเรา ไอ้เล่นตะบัลรถบองนักรถบองเจ๊อันนี้เนาะบองบองแอมมันเลยดิไอ้เล่นตะบัลรถบอง
นักอเมนบออเมน ไป ไหนสี่กองสี่กองห้ากองในใส่คันนี้บ่ นี่สี่กองห้ากองใส่คันนี้บ่
ใจโยกับบังเรา ไอ้เล่นตะบัลรถบองนักรถบองเจ๊อันนี้เนาะ
นี่นะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผม คันนี้ ช่วงล่างไม่นั่งนะครับผมก็จะโยกหน่อยๆนะครับไปแรงไม่ได้พุ่งไม่ได้นะครับ นู่นนะ พามาดูอีกคันหนึ่งนะครับผม นิ่มจัดครับผม ขับคูโบต้ากับขับยันมานี่ความรู้สึกมันแตกต่างกันนะครับผมต้องมาลองขับดูนะครับใครขับคูโบต้าแล้วไปขับยันมานะครับความรู้สึกมันก็จะแตกต่างนะครับหรือไม่ก็ขับ ขับยันมามาขับคูโบต้าขับคูโบต้าไปขับยันมาอย่างเงี้ยนะครับความรู้สึกมันแบบ ยังไงล่ะมันคนละคนละ คนละ feel กันนะครับผม แต่ว่าคูโบต้านี่นิ่ม นิ่มนะครับผมจับคันไหนคันนั้นนะครับผมนิ่ม ใช้ได้เลยนะครับผมต่อส่วนของผมไม่นิ่มนะผมเสียงมันจะออก กระด้างกระด้างแข็งๆนะครับ ตัวนี้นี่คูโบต้าจับคันไหนไปก็ มีแต่นิ่มๆนะครับผม ตัวนี้เป็น rt หนึ่งห้าห้านะครับผม นี่ หินหน้าหกนิ้วหลังสิบนะครับ นี่ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับผมเหลือแค่คันนี้กับของพ่อน้องจรวดก็เสร็จนะครับ ฝั่งโน้นก็น่าจะได้แบกมาใส่เอาเออไม่ใช่ครับรถขึ้นมาใส่เอาบนทางนะครับเพราะว่ามันอยู่คนละแปลงเนาะ นี่นะครับผม เอานะครับผมเดี๋ยวจะเอาขึ้นนะครับผมมันตรงนี้หมดแล้วนะครับ เหลือแค่ฝั่งน้องพ่อน้องจรวดนิดหน่อยแล้วก็ฝั่งข้างทางตรงนี้นิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะเอา คันนี้ขึ้นไปก่อนนะผมน่าจะเอาแค่นี้นะครับคันนี้ เอานะผมตัดร่องออกนะครับ อิชได้ไหม ชอบปลายนี่นะครับผม เอามาทำท่อฟ้าลั่นนะครับน่าจะแจ๋วเลยนะครับ อ่า โอเคนะผม ตอนนี้ก็อยู่สองคันนะครับอันนี้คันหนึ่งเป็นสามคันนะครับ สถีนู่นนู่นก็พ่อน้องจรวดนะครับไป เดี๋ยวเราไปดูสถีกันหน่อย ผมว่าผมเดินไปนี่รถมาถึงพอดีนะครับนู่นไงออกมาได้จริงด้วย นี่ไปแล้วนะครับ ไปนะผมมาเดี๋ยวเรามาดูสถีกันบ้างนะครับ เสียงนี่ รถใหม่อะไรอะไรก็ดีไปหมดนะครับ อ๋อ เสียงสักทีก็จะประมาณนี้นะผมทะลวงท่อมาแล้วนะครับ มากับวินหน้าหกนิ้วหกนิ้วใส่รอบใหญ่นะครับ ขับสบายๆนะครับ ว้าว ไปนิ่มๆนะครับ โอเค ไหนล่ะ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งโน้นนะผม